สวัสดีค่ะ Viewsida นะคะ วันนี้ปลูกไทรเกาหลีฝั่งนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ปากทางเข้า แล้วจะมาชมหญ้ากันนะคะ ที่ปลูกไว้โดนน้ำฝนเป็นยังไงบ้างเอ่ย เขียวดีอยู่ค่ะ หญ้านวลน้อยนะคะ ทีมงาน Viewsida ช่วยกันบำรุงเต็มที่ค่ะ แล้วก็เจอฝนนะคะ เขียวชอุ่มเลยค่ะ ทั้งแถบเลยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Viewsida ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ ติดตามด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ